พูดเลยว่าวัคซีนคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องทำตามวัย สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ Happy Mommy Diary ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความภูมิใจของคุณแม่คนนี้มากๆว่าเด็กๆที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่ป่วยเลย แล้วก็ป่วยน้อยมากๆ เพตันเนี่ยไม่เคย admit เลย ส่วนพีต้าก็คือ admit 2ครั้งแต่เป็นเรื่องแบบคาดเดาไม่ได้ วันสรุปออกเป็นง่ายๆ3ข้อเลย ข้อแรกคือหวานให้ความสำคัญกับการนอน เนื่องจากว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบให้เข้านอนเร็วมาก เด็กๆก็จะได้รับการดูแลแบบเดียวกับที่หวานเติบโตมาก็คือ สองทุ่มครึ่ง ปิดไฟ สามทุ่มทุกคนเข้านอนเหมือนกัน การนอนอ่ะมันสำคัญจริงๆหรอ มันช่วยให้ลูกแข็งแรงได้จริงๆหรอ มันสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าการนอนของเด็กๆเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาการ แล้วก็โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งในช่วงนี้ทั้งเรื่องของความสูงทุกอย่างการนอนก็คือสำคัญมากที่สุดค่ะ ถัดจากการนอนก็คือเรื่องอาหารการกิน วันก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าลูกเนี่ยยิ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขาทานอะไรเข้าไปมันไปเป็นตัวตนเขาหมดเลย เพราะฉะนั้นอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละช่วงวัยของเขาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดค่ะสำหรับอาหารนะคะหวานก็เน้นกินให้ครบ5หมู่เน้นโปรตีนแล้วก็ผักผลไม้เด็กๆที่บ้านเนี่ยฝึกทานมาตั้งแต่เล็กเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็จะไม่มีปัญหาเรื่องขับถ่าย แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยกำลังกังวลใจว่าลูกเนี่ยทานผักผลไม้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เราเริ่มต้นจากการให้แนะนำผลไม้ชนิดที่มันอร่อยแน่ๆไปก่อน เพราะฉะนั้นต้องเลือกเลยว่าอะไรที่เราชอบ เราจะมีกำลังใจในการส่งต่อให้เขา แล้วก็เลือกที่มันรสชาติดีแน่ๆ แนะนำเขาไปทีละอย่าง มันต้องมีสักอย่างที่เขาชอบค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆเลยอยากจะแนะนำให้คุณแม่ทุกคนทำตามเลยก็คือการให้ลูกกินนมแม่ค่ะ เพราะว่าเด็กๆที่บ้านเนี่ยทานนมแม่กันมาอย่างยาวนานมากๆ อย่างพีต้าเนี่ยทานจนหวันท้องเพตันจน 1.3 ขวบ ส่วนเพตันเนื่องจากว่าหวันยังไม่ได้ท้องคนต่อไปหวันให้เพตันทานไปจนถึง2ขวบกว่า แล้วหวานว่ามันเป็น keyword key หลักสำคัญในการที่ทำให้เด็กๆ2คนนี้ไม่ค่อยป่วยค่ะ เพราะว่าในน้ำนมแม่นะคะเขามีสารอาหารต่างๆ ครบถ้วนอย่างมหัศจรรย์แล้วก็มีภูมิคุ้มกันซ่อนอยู่ในนั้นมากมายแบบที่ทุกคนพลาดไม่ได้ค่ะ
อันแรกเลยนะครับต้องให้ลูกได้รับประทานอาหารที่ครบถ้วนทั้ง 5 หมู่นะครับก็กลุ่มของสารอาหารหลักสารอาหารรอง อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือสารชีวภาพนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ถ้าได้รับแล้วจะมีประโยชน์ อย่างเช่นถ้าหากว่าเขาได้รับพรีไบโอติกส์จากอาหารเข้าไปนะครับพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์สุขภาพ อย่างที่พบในนมแม่เราเรียกว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะครับถ้าหากรับประทานเข้าไปมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์สุขภาพ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินบ่อยๆแลคโตบาซิลลัสอย่างเงี้ยครับพอจุลินทรีย์สุขภาพมีปริมาณมากขึ้น มันก็จะทำให้ช่วยในการย่อยช่วยในการทำงานของทางเดินอาหาร และที่สำคัญนะครับในช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันทางด้านต่างๆ โดยเฉพาะการติดเชื้อในทางเดินอาหาร ในเรื่องของการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจให้กับเด็กๆได้ด้วยครับ
และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เป็นสิ่งที่หวานแนะนำและเป็นสิ่งที่เรียกว่าขาดไม่ได้ต้องทำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่อยากให้ลูกแข็งแรงและสุขภาพดีก็คือการไปรับวัคซีนให้ตรงตามวัยแล้วก็ตรงตามเวลาค่ะ ยิ่งในเด็กแรกเกิดจนถึง2ปีนะคะมีวัคซีนเยอะมากๆที่เราต้องดูแลเขาให้ครบตามกำหนดที่ถูกต้องต้องไปรับให้ตรงเวลาด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นลูกเนี่ยก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันตามวัยยิ่งเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาบอบบางมากๆถ้ามีอะไรมากระทบเขานิดนึงอ่ะลูกป่วยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะเสียใจที่สุดค่ะ ประสบการณ์การพาลูกไปฉีดวัคซีนครั้งแรกก็คือจำได้จนวันนี้เพราะว่าดิฉันร้องไห้ <laughs> จำได้เลยวันนั้นไปกับอาม่าแล้วก็ไปฉีดยากับคุณหมอภูมิแพ้ที่เป็นญาติกันวัคซีนเข็มแรกของลูกคนแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่า ลูกร้องไห้อ่ะมันทรมานเหลือเกินกับการที่พาลูกไปฉีดยาแล้วลูกต้องร้องไห้ขนาดนั้นเราก็แบบน้ำตาไหลตัดภาพมาวันนี้ ตอนลูกอายุ7 ขวบ ฉันร้องไห้ทำไมวันนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณแม่ทุกคนต้องเผชิญต้องเจอแล้วก็ต้องเจอบ่อยๆอยู่ร่ำไปเพราะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะไม่ต้องเสียใจยังไงเขาก็จะผ่านไปได้แล้วเขาก็จะแข็งแรงค่ะ ส่วนสำหรับอาการหลังฉีดวัคซีนของพีต้าเพตันนะคะหวานต้องบอกเลยว่าหวานโชคดีมากๆที่พีต้าเพตันเนี่ยไปรับวัคซีนแล้วไม่เคยเป็นไข้เลยจริงๆแล้ววัคซีนมันมีหลายแบบเนาะเราสามารถเลือกได้แบบรวมชนิดแบบเป็นไข้แบบไม่เป็นไข้แบบโน่นนี่นั่นซึ่งเด็กๆที่บ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่ารับวัคซีนแล้วก็คือวิ่งเล่นได้ปกติไม่มีอาการอะไรเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเราควรไปฉีดวัคซีนดีไหมพูดเลยว่าวัคซีนคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องทำตามวัยแล้วก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ทุกคนที่ทำทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อส่วนรวมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนต้องไปฉีดค่ะ
ปกติแล้วถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบจะให้อะไรดีนะครับไปดูในสมุดสุขภาพสีชมพูแล้วจะมีตารางของการให้วัคซีนตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับจนกระทั่งเด็กๆเนี่ยโตเลยถึงวัยรุ่นเลยล่ะมันจะมีแต่ละช่วงวัยว่าได้อะไรบ้างผมยกตัวอย่างนะครับแรกเกิดก็จะได้รับวัคซีน BCG ได้รับวัคซีนตับอักเสบนะครับแล้วเราก็จะนัดเป็นครั้งๆเพื่อจะให้ได้ครบตามจำนวนที่ควรจะได้รับโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะได้รับวัคซีนอย่างเช่นโรตาไวรัสนะครับในเรื่องที่จะป้องกันอาการท้องเสียก็จะเป็นไปตามระยะเวลาของเด็กๆครับสามารถจะตรวจสอบได้จากสมุดสุขภาพเล่มสีชมพูครับผม
และสำหรับคุณแม่คนไหนนะคะที่กำลังหาข้อมูลเรื่องการตั้งครรภ์แล้วก็โภชนาการสามารถมากดดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะและอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของคลับ Enfa กับหวานแล้วก็แม่ๆคนอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย